สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้กลับมาอยู่กับเรานะครับเราก็ยังไม่ออกนะฮะยังไม่ move on จากลิซ่าต่อเนื่องครับกับเรื่องราวที่เธอแบบไปโด่งดังมาในปารีสก็เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงนะครับสร้างปรากฏการณ์คือระหว่างนั้นเนี่ยยอดทวิตรวมกว่า สามสิบ ล้านครั้ง อันนี้เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ว่ามีศิลปินท่านหนึ่งที่ทำให้ผู้คนกระหน่ำแฮชแท็กได้ขนาดนี้ยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิซ่า X Celine เนี่ยประมาณ เจ็ด ล้านครั้งนะครับแล้วก็ในแอปพลิเคชันต่างๆ TikTok อย่างเงี้ยเต็มไปหมดรวมถึงสื่อต่างประเทศด้วยที่มีการออกมาพูดถึงลิซ่ากับการไปปารีสร่วมกับศิลปินเคป๊อปที่ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาล่าสุดนี้มีลืออีกแล้วนะครับลือเกี่ยวกับเรื่องราวของตำแหน่งพรีเซนเตอร์กระแสข่าวณตอนนี้ก็คือ ซี พี โอ ก็ดีลต่อเนื่องมาจากที่ลิซ่าแบบว่าหมดสัญญากับ เอ ไอ เอส นะครับทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้ไปล่าสุดนี่ The Standard สื่อใหญ่ฮะก็ออกมาพูดถึงดีลของลิซ่ากับ ซี พี โอ ที่จะมีการโปรโมทสินค้าให้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วเขาบอกว่า ซี พี โอ เนี่ยได้มีการเซ็นสัญญากับลิซ่า BLACKPINK เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือการถ่ายทำโฆษณาต่อไป คาดว่าดีลนี้จะมีค่าตัวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่ก็ต้องรอความชัดเจนนะอันนี้เป็นแค่ข่าวที่ออกมาแต่ต้องรอความชัดเจนว่า Official จะออกมาประกาศเรื่องราวนี้หรือเปล่าแต่หลายคนก็บอกว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่าหนึ่งร้อยล้านเนี่ยนะนั่นแหละก็อย่างที่บอกรอ Official ดีกว่าว่าจะทิศทางจะเป็นยังไงต่อไปอย่างไรก็ตามครับสำหรับฐานะ ambassador ของเซลีนแล้วนี่ถือได้ว่าก็ยังเกิดกระแสต่อเนื่องเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับมีคลิป
Bah Lisa, on t'aime.
วิดีโอครับจาก
Lisa, maintenant que t'as acheté un jet, faut venir plus souvent à Paris.
แฟนๆที่ปารีส ก็มีสื่อไปถ่ายครับ
Lisa, we love you so much.
Euh,
You bring us so much happiness every
แฟนๆ ก็ฝากมาบอกครับแอบไปดู
achète-toi un appart haussmannien.
But like,
คลิปเขา
you need to bring, you need to buy a house in Paris because you're coming way too often for someone who's from Korea. We love you.
Une vraie ambassadrice Céline, elle vit à Paris, ok?
Frenchies love you. Frenchies love you so much.
Et aussi, euh,
La Lisa.
Pour Lisa. Bah Lisa, on t'aime. Lisa, Lisa, maintenant que t'as acheté un jet, faut venir plus souvent à Paris.
Lisa, we love you so much.
Ok?
You bring us so much happiness every day.
Euh, achète-toi un appart haussmannien.
สองหนุ่มเนี่ยนะครับเขาบอกว่าลิซ่าควรที่จะซื้อบ้านอยู่ที่ปารีสในฐานะทูตของเซลีนนะฮะลิซ่าเรารักคุณคุณนำความสุขมาให้เราทุกวันแต่คุณจำเป็นต้องซื้อบ้านในปารีสคุณมาที่นี่บ่อยกว่าที่เกาหลีอีก <laughs> แล้วก็ทูตของเซลีนก็ควรอยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสรักคุณมากนะครับนี่ครั่งใครฮะบอกให้ลิซ่าไปซื้อบ้านอยู่ที่ปารีสเลยนะสบายอยู่แล้วสำหรับ ambassador ของเซลีนนี่ต้องมาอยู่ที่นี่เท่านั้นนี่ฮะสีหน้าแววตาของแฟนๆที่ส่งมาถึงลิซ่าครับนอกจากนั้นนี่นี่ฮะแฟนๆในกลุ่มนี้ก็ยังร้องเพลงเชียร์ลิซ่าอีกครับลาลาซิลมีลาลาซิลมีน่ารักจริงๆเลยครับสำหรับแฟนๆชาวฝรั่งเศสก็มีเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ที่มากขึ้นเรื่อยๆกับดินแดนแห่งนี้รอดูครั้งหน้าครับว่าจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ในฝรั่งเศสมากขึ้นกว่านี้อีกในอนาคตก็เป็นกำลังใจให้ลิซ่าต่อไปกับเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็รอคอยสำหรับการ comeback เสมอวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สำคัญนะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ